สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆค่ะมาพบกับคุณครูครีมแบบนี้ แสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรมาฝากแน่นอนเลย และในสัปดาห์นี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราเรียนเกี่ยวกับหน่วยอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วเรามาเรียนเกี่ยวกับหน่วยสิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตค่ะ และวันนี้ คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับ การเรียนรู้สิ่งมีชีวิตค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าโลกของเราเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายประเภทมากเลยค่ะ และสิ่งมีชีวิตคือสิ่งที่มีการเจริญเติบโต มีลมหายใจ ต้องการความเอาใจใส่ และต้องการอาหาร มีการขับถ่าย แล้วมีการสืบพันธุ์กันด้วยค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆอยากรู้หรือยังว่าสิ่งมีชีวิตที่ครูพูดมาเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นแบบไหน และมีประเภทอะไรบ้าง ถ้าเด็กอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ
คน สัตว์ แล้วก็พืชเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะสิ่งมีชีวิตเนี่ยหมายถึงการเจริญเติบโต สามารถรับประทานอาหารได้ หายใจได้ สืบพันธุ์ได้ และขับถ่ายได้นั่นเองค่ะ เราไปรู้จักการเจริญเติบโตของมนุษย์กันก่อนเลยค่ะ มนุษย์เกิดจากการสืบพันธุ์ และมีการเจริญเติบโตตั้งแต่อยู่ในครรภ์พอออกมาลืมตาดูโลกก็จะกลายเป็นทารกตัวน้อยๆอย่างในภาพนี้ไงคะ เด็กๆคิดว่ามนุษย์มีการเจริญเติบโตได้อย่างไรนะ มนุษย์สามารถรับประทานอาหารได้ หายใจได้ แล้วก็ขับถ่ายได้ เราจึงให้มนุษย์จัดอยู่ในประเภทของสิ่งมีชีวิต ต่อไปค่ะ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์ต่างๆ สัตว์ต่างๆ สามารถทานอาหารได้ ขับถ่ายได้ แล้วก็มีการเจริญเติบโตเหมือนคนเลยค่ะ เพียงแต่ว่า สัตว์พูดไม่ได้เท่านั้นเองค่ะ แล้วพืชล่ะคะทำไมพืชถึงจัดอยู่ในประเภทของสิ่งมีชีวิต เด็กๆเคยสงสัยไหม แน่นอนค่ะ พืชก็สามารถเจริญเติบโตขึ้นเองได้ โดยได้รับสารอาหารจากซากพืช ซากสัตว์ ซากพืชนั้นก็คือ ใบไม้ที่แห้งเหี่ยวลงมาสู่ผืนดิน และซากสัตว์ ก็คือสัตว์ที่ตายไปแล้วมาเป็นอาหารให้พืช หรือต้นไม้มีการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ ซากพืชซากสัตว์เหล่านี้จะเรียกว่าปุ๋ยก็ได้นะคะ นอกจากซากพืชซากสัตว์แล้วก็ยังมีน้ำที่ทำให้พืชมีการเจริญเติบโต แล้วก็มีแสงแดดที่ช่วยให้ใบไม้ของต้นไม้ได้สังเคราะห์แสง มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะเมื่อกี้เด็กๆได้ไปเรียนรู้สิ่งมีชีวิตมาแล้วใช่ไหมล่ะ เอ มีสิ่งมีชีวิตไหนที่เด็กๆรู้จักบ้างนะ เด็กๆคะเด็กๆลองไปค้นหาสิ่งมีชีวิตที่เด็กๆรู้จัก แล้วนำมาเล่าให้คุณครูฟังหน่อยได้ไหมคะ หรือแถวๆบ้านของเด็กๆเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตประเภทอะไรบ้าง หรือมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณครูครีมจะขอตัวไปค้นหาสิ่งมีชีวิตรอบๆบ้านของคุณครูก่อนนะคะเด็กๆคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ